ขั้นตอนการทำดอกเดซี่นะคะ เริ่มต้นเลย เราก็จะทำเมจิกริงแบบนี้นะคะ ไหมที่เราใช้ เราจะใช้เป็นสีเหลือง แต่สามารถเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้นะคะ ตัวเชือกก็จะเป็นเชือกฟอก ถัก X ลงไปในเมจิกริงนะคะ ทั้งหมด 7 หลัก ค่อยๆถักนะคะ ทำไปแบบช้าๆ ตัวเข็มเราจะใช้เป็นเข็มเบอร์ 5 หลังจากที่เราทำ X ลงในเมจิกริงทั้งหมด 7 หลักแล้ว ให้เราลองนับอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้เกสรที่ใหญ่กว่านี้ เราสามารถเพิ่มได้นะคะ รูดให้แน่นเลยค่ะ แล้วเราก็ถัก C ลงไปที่หลักแรกค่ะ จากนั้นก็ถักโซ่หนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการเริ่มแถวใหม่ ถัก X ลงไปค่ะในหลักแรก สำหรับใครที่กลัวลืมนะคะ สามารถใช้มาร์คได้นะคะ จากนั้นเราก็ถัก X ในหลักถัดไปได้เลยค่ะ แถวนี้นะคะ เราจะถัก 2x ในหลักเดียวกันนะคะ เรียกว่าถัก V ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนจบแถว ค่อยๆถักนะคะ ตรงเกสรจะถักแน่นนิดหนึ่ง ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ถัก X มาถึงหลักสุดท้ายแล้ว แต่ละครั้งนะคะ ก่อนจบแถวให้เราทำการนับนะคะ แล้วเราก็ถัก C แต่ตรงนี้จะแปลกไปสักนิดนึงนะคะ เราจะใช้ไหมสีอื่น ซึ่งเป็นสีกลีบนะคะ เป็นการสลับสีไหมแบบนี้ค่ะ ดึงให้แน่นนะคะ จากนั้นให้เราถักโซ่นะคะ ขึ้นไปทั้งหมด 10 โซ่ ตอนนี้จะเป็นการขึ้นกลีบของดอกเดซี่แล้วนะคะ จากนั้นให้เรานับมานะคะ ทั้งหมด3หลัก ถัก F ลงในหลักที่4ค่ะ แบบนี้ พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ แล้วแทงลงไปแบบนี้ ควักขึ้นมา ค่อยๆปลดทีละ2นะคะ ทำทั้งหมด3หลักแบบนี้นะคะ F หลังจากนั้นก็จะเป็นการถักทีก็คือพันเข็ม1ครั้ง แล้วก็รวบ3เลยค่ะ พันเข็ม1ครั้งแทงลงไป แล้วก็รวบ3นะคะ ส่วนแถวก่อนหลักสุดท้าย ให้เราถักแค่ X นะคะ เวลาถักนะคะ เราดูด้วยว่ามีไหมได้เกี่ยวไหมเส้นที่เป็นหลักขึ้นมาด้วยหรือเปล่า นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นให้เราถัก C นะคะ ในหลักถัดไป แต่เวลาเราถักนะคะ ให้เราเก็บไหมด้านหลังไปด้วย เป็นการซ่อนไหมแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้กลีบแรกแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็ทำแบบเดิมเลยค่ะ ถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด10โซ่ นับนะคะอีกรอบหนึ่งเพื่อเช็ค แล้วเราก็ถัก F ในหลักที่4ค่ะ แบบนี้ พันเข็ม1ครั้งแทงลงไป ปลดทีละ2 ทำทั้งหมด3หลักนะคะ ดอกเดซี่แบบนี้นะคะ จะใช้สำหรับงานห้อยกระเป๋าก็ได้ หรือตกแต่งชิ้นงาน เป็นงานที่ลูกค้าให้ความสนใจเป็นจำนวนมากค่ะ ส่วนสีกลีบนะคะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ตามความต้องการเลยค่ะ แต่หลักๆแล้วก็จะเน้นเป็นสีขาว ตอนนี้เราก็ถักทีหลักที่2นะคะ โดยรวมแล้วนะคะ กลีบตัวสีขาวนี้เราจะถักโซ่ทั้งหมด10โซ่ แล้วเราก็ถัก F ลงไปทั้งหมด 3 หลักนะคะ ถัก T 2 หลัก แล้วก็ถัก X อีก 1 หลัก แล้วก็ปิดชิ้นงานด้วย C ค่ะ เห็นไหมคะ แต่ละกลีบ อันนี้จะเป็นไหมด้านหลังนะคะ เราก็ทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนถึงหลักสุดท้าย ถ้าเพื่อนๆจะทำเป็นที่รองแก้วหรือตกแต่งชิ้นงาน สามารถถักสีเพื่อจบชิ้นงานที่หลักนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ต้องการทำเป็นที่ห้อยกระเป๋าพวงกุญแจ ก็สามารถถักโซ่ขึ้นไปตามความยาวที่ต้องการได้เลยนะคะ ส่วนในคลิปเราจะถักโซ่ทั้งหมด 45 โซ่นะคะ ถักไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตัวความยาวนะคะ เลือกได้ตามความต้องการเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ถัก C นะคะ เพื่อปิดชิ้นงานค่ะ ส่วนใหญ่แล้วสีขาวจะเป็นสีที่ขายดีนะคะ ในการทำดอกเดซี่ ค่อยๆถักนะคะ เราถัก C ลงไปค่ะ แบบนี้ควักเข็มขึ้นมาเป็นการจบชิ้นงาน หลังจากนั้น เราก็ทำการควักขึ้นมา แล้วก็ตัดไหมนะคะ ตัดแบบนี้ แล้วเพื่อนๆสามารถที่จะเก็บไหมตามความต้องการได้เลยล่ะค่ะ แต่ในคลิปเราจะใช้เข็มควักนะคะ เพื่อสอดไหมมาทางด้านหลัง แบบนี้นะคะ ทำการมัดนะคะ เพื่อความแน่นนะคะ ไหมจะได้ไม่หลุดง่าย พอเรามัดเสร็จเราก็ตัดแล้วเราก็ซ่อนปมตรงนี้นะคะ เข้าไปในตัวกลีบนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ